เจ้าไม่เคยสอนกรวดน้ำทั้งชีวิต นะ เป็นความเห็นสมณพราหมณ์เหล่าอื่น พุทธเจ้าบอกแค่เจตนาสำเร็จประโยชน์แล้ว ไม่ต้องมีน้ำมีแก้ว ใส่บาตรเสร็จ พระให้พรไหม ให้ พุทธเจ้าไม่เคยสอนการอนุโมทนาในเวลาบิณฑบาต การให้พรคือเรียกภาษาที่ถูกต้องคือการอนุโมทนา จริงๆภิกขุในธรรมวินัยเนี่ยเลิกให้พรแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายแม้แต่สัมมาสัมพุทธะไม่มีการให้พร เพราะกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ที่เราพูดให้พรเรียกว่าการอนุโมทนา หมายถึง พระพุทธเจ้าเนี่ยอนุโมทนาคือพระพุทธเจ้าจะบอกว่า กรรมที่เธอทำอันเนี้ยจะส่งผลอะไร การที่เธอให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ผลจะได้อะไร พระองค์กำลังบอกเหตุปัจจัย นะว่าสร้างเหตุนี้จะได้ผลนี้สร้างเหตุนี้ได้ผลนี้ นะ เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยอนุญาตการอนุโมทนาในที่ฉัน ไม่ใช่ในที่บิณฑบาต นะ เคยทำบุญบ้านกันไหม เคย เรานิมนต์พระแล้วพระมาทำอะไร มาสวด สวดอะไร เราก็ไม่รู้ นะท่านก็สวดไปละ มีสวดแล้วมีทำอะไรอีก มีทำอะไรอีกบ้าง
รดน้ำมนต์ครับ
รดน้ำมนต์ นะมีไหม มีกันไหม อ่ามีเจิมด้วยนะประตูหน้าต่างนะเจิมบ้านเจิมอะไรต่ออะไร มีด้ายสายสิญจน์ไหม มี มีพยัญด้วยนะอ๋อ มีพยัญ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดพระศาสดาบอกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผลนิพพาน ตรัสไว้ สิบสามบุคคลสิบสามสถานที่นะ ตรัสกับพระราชามหากษัตริย์ตรัสด้วยพระองค์เองว่าตัวท่านเองเลิกทำสิ่งเหล่านี้แล้ว และสั่งห้ามภิกขุทำสิบสองพระสูตรนะ และตรัสในมหาจัตตาริสกังธรรมปริยายังว่า ภิกขุรูปใดทำอย่างเงี้ยผู้นั้นไม่ใช่อริยบุคคล อริยบุคคลไม่ทำมิจฉาอาชีวะอันมีเดรัจฉานวิชามีประการต่างๆ สรุปแล้วเราเอาเดรัจฉานวิชาเข้าบ้านเข้าสำนักงาน เพราะเห็นโอ้บ้านนั้นก็ทำบ้านนี้ก็ทำแต่เราไม่เคยศึกษา อันนี้คือสิ่งที่ แม้แต่อาตมาเองก็ไม่เคยทราบมาก่อน เราก็ทำตามครูอาจารย์สอนมาเป็นเกือบยี่สิบปี พอมาศึกษาคำพระศาสดาโดยตรง คนละเรื่องเลยเอาแล้วทำไมอาจารย์เราไม่ทำตามพระเจ้า ไม่รู้เหมือนกันเพราะอาจารย์ก็บอกทำตามอาจารย์มา ระบบอาจาริยวาท ทำตามอาจารย์ไปเรื่อยๆโดยไม่ตรวจเช็คว่าผู้เจ้าสอนอะไร นะ แล้วเราก็เลยเข้าใจผิดเข้าใจผิดเพราะคิดว่า น้ำซึ่งเป็นธาตุตามธรรมชาติเนี่ย เอช ทู โอ เนี่ย นะ มันทำให้คนดีเร็วขึ้นมาได้ นะด้วยการไล่มนต์ใส่เข้าไป นั่งสวดไล่มนต์แล้วมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เอช ทู โอ มันจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ไหมโยม นะมันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำ นะเออมันทำให้โมเลกุลมันจับกันยังไงมันถึงทำให้คนดีเร็วขึ้นมาได้ พระเจ้าบอกไม่จริง พระเจ้าเดินไปที่ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์ พราหมณ์ก็ก็แหม นะ กล่าวกับพระเจ้าเลยอ้าวสมณะโคตมะ จะมาสงสนานด้วยน้ำแล้วล่ะสิ จะมาล้างบาปด้วยน้ำทำตามเขาบ้าง พระเจ้าก็เลยสวนกลับไปบอกว่าประโยชน์อะไรด้วยน้ำจะทำอะไรกับเราได้ นะ มันเป็นแค่ท่าตามธรรมชาติมันจะทำดีเลวให้คนได้ไหม มันทำไม่ได้ พระเจ้าบัญญัติสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ถ้าพราหมณ์คนนั้นถูกพระเจ้าก็ผิด โยมก็ควรจะเปลี่ยนคำพูดว่าพราหมณ์สรณังคัจฉามิ อย่ามาพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ใช่ไหม คำพูดกับการกระทำต้องตรงกัน เพราะว่าพระเจ้ากับพราหมณ์เนี่ยสวนกันตลอดความเห็น นะ พระเจ้าท่านยกท่านคนเดียวเลยในโลกที่รู้คนอื่นไม่ใช่ การเชื่อในการตรัสรู้ตรงนี้โยมเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยตรัสรู้จริง นะ มีคำสอนที่ประเสริฐจริง อย่างนี้ ก็เลยไม่ง่ายนะ เลยชาวพุทธที่จะเชื่อพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยาก ดังนั้นกว่าเราจะเปลี่ยนปรับความเห็นของเราให้มาตรงกับพระเจ้า เราจะเชื่อได้ไงในเมื่อเรายังไม่เคยเสพครบเลยคำพระเจ้าสักคำยังไม่เคยอ่านเลย ใช่ไหม อืม มันก็เลยไม่รู้เรื่องไง หน้าที่โยมต้องไปเสพครบคำพระเจ้าก่อน นะ จากนั้นเนี่ยถึงจะพิจารณาได้ว่าพระเจ้าพูดผิดหรือถูก นะ ไม่งั้นจะรู้ได้ยังไง นะ เราก็เลยกลายเป็นวิเคราะห์วิจารณ์ไปตามความปรุงแต่งความนึกคิด ตามคนนั้นพูดคนนี้พูดตกลงแล้วยังไม่เคยรู้จริงเลยว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไร <coughs> คนแต่ก่อนเนี่ยเขาฟังใครมา ว่าพระเจ้าทำอย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่เชื่อนะเขาจะมาถามพระเจ้าโดยตรง ว่าได้ข่าวว่าพระเจ้าสอนอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่า นะ สอนว่าอย่าให้ทานกับคนอื่นเลย ให้ทานแก่เราเท่านั้นหรือสาวกของเราเท่านั้น ข้าพระองค์ไม่อยากกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง คนแต่ก่อนเขาไม่อยากกล่าว กล่าวโจทย์กันด้วยความไม่จริง การพูดต้องพูดเรื่องจริง นะ และถ้าไม่รู้จริงก็จะไม่พูด คนเดี๋ยวนี้รู้จริงไม่จริงพูดไปแล้ว ออกสื่อไปกระจายเยอะแยะไปหมดเลย สร้างความเสียหายให้ใครบ้างก็ไม่รู้ไม่สนใจเห็นนะ สร้างกรรมให้ตัวเองเลยนะ ไม่เพียงแต่คนอื่นเดือดร้อนตัวเองนะกำลังเดือดร้อนด้วย นะ นั้นเขาก็มาถามผู้เจ้าผู้เจ้าบอกว่าไม่เคยท่านไม่เคยกล่าวอย่างนั้น พระองค์บอกว่า พระองค์สอนว่า ผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร เป็นการทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก คือผู้รับทานตัวเองก็ขุดลากตัวเองด้วย ทำตัวเองให้จมลงไป แม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อลงในน้ำโสโครกด้วยหวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญ ฉะไหนเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกัน โยมผู้ชายเคยบวชมาบ้างหรือยัง เคย พระมีศีลกี่ข้อโยม ฮะ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดครับพระอาจารย์ครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ด เรามานั่งนับใหม่แล้วนะ นะเป็นหนังสือเล่มแรกในโลกที่นั่งนับศีลทั้งหมดของภิกขุ เรียงตั้งแต่วินัยปิฎกเล่มหนึ่งถึงเล่มที่แปด เล่มที่แปดแต่งใหม่ดึงออกไปเหลือเจ็ดเล่ม รวมแล้ว สามพันสามร้อยยี่สิบแปด ข้อ นะ ระบบตัวเลขการนับของแต่ละสำนักไม่เท่ากันนี่คือโดยเฉลี่ย แล้วเราก็บอกวิธีให้ด้วยว่าสำนักนี้มีวิธีนับยังไง นะ ให้นับผิดไปซะ ห้าร้อยข้อก็ยังมีอีกเป็นพันๆข้อ นะ เยอะมากนะ มีสามกลุ่ม สัมปันนศีลาหนึ่งกลุ่มสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขาสังวรสังวุตานี่กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามเรียกอาจารโคจรสัมปนา ผู้เจ้าบัญญัติหมดเลยแต่เราไม่เคยทราบเห็นนะแล้วเราก็ทราบข้อมูลผิด นะ พระพุทธเจ้า บอกมนุษย์เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่า สี่เหล่าเหรอ ไม่ใช่สามเหล่า นะ หลักฐานสี่เหล่าเพิ่งมาในพระไตรปิฎกปีสองห้าสองห้า พระไตรปิฎก แปลภาษาไทยเสร็จฉบับแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อย ยังเปรียบเหมือน ดอกบัว เฉยๆนะ เปรียบสัตว์โลกเหมือนกอบัว มีไหม ไม่มีขึ้น ไว้ขึ้นได้แล้วโยมจะให้ดูเพราะเราถ่ายรูป หน้าหนังสือของ ปีสองพันห้าร้อย สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าสองหนึ่ง สองห้าสองห้า เอามาเปรียบเทียบให้ดู นะ ปีสองพันห้าร้อยเนี่ย คือ ทุกปีตั้งแต่สองพันห้าร้อยถึงสองห้าสองห้า เนื้อในจะเหมือนกันคือสามเหล่า หัวข้อเป็นคำแต่งใหม่ที่เขาสรุปขึ้นมาว่าทรงเปรียบสัตว์โลกด้วยกอบัว ปีสองพันห้าร้อยยังเปรียบด้วยกอบัว สองห้าหนึ่งสี่ก็เปรียบด้วยกอบัว สองห้าสองหนึ่งเปรียบด้วยกอบัวพอสองห้าสองห้าเปรียบด้วยบัวสี่เหล่า หัวข้อมันงอกตัวเลขขึ้นมา ขณะที่บอกว่าทรงเปรียบสัตว์โลกด้วยดอกบัวสี่เหล่าเนื้อในก็ยังเป็นสามเหล่าเหมือนเดิม นี่ ปัญหาคืออย่างนี้ มันจริงๆมันเป็นเรื่องง่ายๆที่เราตรวจกันง่ายๆแต่เราไม่ตรวจ